คนที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้นะคะ เขาฝากมาบอกอะไรกับคุณบ้าง เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะ ฝากกดติดตาม กดหัวใจ คอมเมนต์ กดแชร์ กดของขวัญเป็นค่าครูให้ก๊อฟกันด้วยนะ ควีนถือถ้วยนะคะ เขาฝากมาบอกคุณว่าเขาอะยังรักและเขาก็คิดถึงคุณนะคะ คุณยังคงเป็นคนที่ดีในสายตาเขาเสมอ คุณยังคงเป็นที่รักของเขา คุณยังคงเป็นคนที่เขารักนะคะ คุณเป็นคนที่มีความน่ารัก มีความสดใส มีความสวยงามนะคะ มีความละมุนละไม มีความอ่อนโยน เวลาที่เขาได้อยู่ใกล้คุณนะคะ หรือเวลาที่เขาได้คุยกับคุณ เขารู้สึกเขามีความสุขนะคะ เป็นพลังงานของความรักเนาะ ควีนถือเหรียญ แล้วคุณก็มีค่าในสายตาเขามากๆนะคะ ในความรู้สึกของเขามองเห็นคุณค่าในตัวคุณเสมอนะ คุณอาจจะเป็นคนดี เป็นคนที่มีเหตุมีผล เป็นคนที่มีความเข้าอกเข้าใจเขาอะ เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะหาใครมาแทนที่คุณได้นะคะ รวมไปถึงบางครั้งนะ คุณเป็นคนที่คอย support คอยช่วยเหลือ คอยอยู่เคียงข้างเขานะคะ เขารู้สึกดีนะที่เขามีคุณอยู่ในชีวิตนะ หนึ่งถ้วยนะคะ เขารักคุณมากค่ะ เขารู้สึกว่าเขารักคุณจนล้นหัวใจ รักคุณจนไม่มี ไม่มีความรู้สึกใด หรือไม่มีใครที่จะมาแทนที่คุณได้อะนะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้คุณน่ะ มันเป็นความรู้สึกที่มันล้นเอ่อออกมา มันเป็นความรัก มันเป็นความรู้สึกดี เป็นความจริงจังจริงใจนะคะ ที่เขาอยากจะมอบให้กับคุณนะ แล้วเขาก็อยากที่จะสร้างอนาคตกับคุณด้วยนะคะ อยากแต่งงานกับคุณ อยากเป็นครอบครัวกับคุณ อยากมีลูกกับคุณนะคะ อยากสร้างอนาคตไปร่วมกันนะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน หรือสำหรับคนที่เป็นครอบครัวกันอยู่แล้ว เป็นแฟนมีคอมมิตเมนต์กันอยู่แล้ว เขาก็อยากจะบอกคุณว่า เขาดีใจที่เขาได้มีคุณเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขา เขาดีใจที่เขาได้แต่งงานกับคุณ หรือเขาได้ตัดสินใจที่จะลงเอยกับคุณนะคะ ในส่วนของคนที่ยังไม่ได้แต่งงานกัน ก็แสดงว่าคนคนนี้เขามองอนาคต เขามองการไกลไว้ร่วมกันกับคุณนะ คือการอยากสานฝัน อยากพา ความรักครั้งนี้ไปถึงฝั่งฝันถึงขั้นการมีคอมมิตเมนต์ การลงหลักปักฐานด้วยกันนะคะ แปดถ้วยนะ แต่หลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ คุณอาจจะเดินหันหลังออกจากความสัมพันธ์ไป หรือว่าเขาหายไปจากชีวิตคุณนะคะ หรืออยู่ในช่วงของการที่คุณทั้งคู่ไม่เข้าใจกันงอนกัน หันหลังให้กัน เขาก็อยากจะบอกว่าเขายังรักคุณอยู่เสมอนะ เขาอยากให้คุณกับเขากลับมาปรับความเข้าใจ อยากให้กลับมาคืนดี อยากให้หันหน้ามาคุยกันนะคะ อยากให้กลับมามีกันและกันดังเดิมอ่ะ เขาไม่อยากให้คุณหายไปจากชีวิตเขาเนี่ย หกถ้วย หกถ้วยคือคนในอดีตได้นะ คนเก่าๆได้หรือเรื่องราวในอดีตนะคะ รวมไปถึง ความเป็นห่วง ความคิดถึงนะคะ การนึกถึงความทรงจำครั้งเก่า ที่คุณกับเขาเคยมีกันและกัน เคยมีความสุขร่วมกันนะคะ เหมือนเขาอยากกลับมาในชีวิตคุณ หรือเขาต้องการอยากจะให้คุณกลับมาในชีวิตเขา สำหรับคู่ที่มีการแบบหายกันไปจากชีวิตความสัมพันธ์นะคะ เขาอยากให้คุณกลับมาในชีวิตเขาเนอะ เพื่อที่จะกลับมาคุยกันน่ะ กลับมาเคลียร์ใจกัน กลับมามีความสุขร่วมกันดังเดิมนะ เขาไม่สามารถที่จะลืมเรื่องราวความหลังครั้งเก่าได้ ในช่วงเวลาที่มีคุณมันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆนะคะ รวมไปถึงไพ่ใบนี้เขาอาจจะกำลังบอกคุณว่า เขาอยากเห็นคุณมีความสุข หรืออยากให้คุณกับเขากลับมามีรอยยิ้ม กลับมามีความสุขร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง กลับมาดูแลปรับความเข้าใจกันนะคะ เอื้ออาทรต่อกันเอาใจใส่ซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ การอยากกลับมาของคนเก่าๆของคุณนะ แล้วก็การที่อยากที่จะดูแลคุณ อ่า ไพ่เดทเนี่ย มีไพ่คนที่เลิกกันไปแล้วด้วย บางคนคนที่เลิกกันไปแล้วนะ เขาคนนั้นอยากจะบอกกับคุณว่าเขายังคงรักคุณเสมอนะ แล้วเขาก็ยังไม่สามารถลืมคุณได้ คุณยังคงเป็นคนที่ดีที่สุด คุณยังคงเป็นคนที่เขาไม่เคยลืมเลือนเลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้เขาอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ ถ้าเป็นไปได้เขาอยากที่จะได้คุณกลับมาเป็นคู่ชีวิต เป็นคนรัก เป็นแฟนนะคะ เขาอยากติดต่อมาหาคุณนะ ถ้าคุณกับเขาตอนนี้ไม่ได้คุยกันแสดงว่าคนคนนี้อยากสื่อสาร อยากพูดคุย อยากติดต่อ อยากสานสัมพันธ์นะคะ อยากที่จะ take action บางอย่าง เพราะตอนนี้ดูเหมือนเขามี passion กับคุณมากนะคะ อยากมีการส่งข้อความหาคุณหรือโทรหาคุณประมาณเนี้ย เขาอยากนำพาความสัมพันธ์เนี้ยไปถึงอนาคตข้างหน้านะคะ เขาอยากให้คุณกับเขาอะมีโอกาสที่จะมาสานสัมพันธ์ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีขึ้น และเขาก็เชื่อด้วยว่าคุณเป็นคนที่โชคชะตานำพาให้มาเป็นคนรักของเขานะคะ มาเป็นแฟนเขา มาเป็นคู่ชีวิต เขาเชื่อว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เป็นในเรื่องของพรหมลิขิตรักประมาณนี้เลยนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะนิ่งกันสำหรับบางคนนะ แต่เขาให้คุณรู้ไว้ว่าในความนิ่งหรือในความเฉยชาเย็นชาของเขาอะ หรือความเย็นชาของคุณนะคะ เขาอยากให้คุณรู้ว่าเขายังคงรักนะคะ และมั่นคงกับคุณเสมอต่อให้ความรักของเราตอนนี้มันมีปัญหาก็ตามนะคะ แล้วคุณก็ยังคงเป็นคนที่ เพอร์เฟกต์ ที่สุดนะ เก้าเหรียญ เขายังคงระลึกนึกถึงคุณน่ะ ไพ่เก้าเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของการที่เขารู้สึกว่าคุณสามารถพึ่งพาตัวเองได้ ดูแลตัวเองได้ดี มีความสง่าผ่าเผย มีความงดงามที่อยู่ในตัวคุณ ที่เขารู้สึกว่าเขาภูมิใจในตัวคุณ เขารู้สึกดี ถึงแม้วันนี้เขาจะไม่มีคุณอยู่ตรงนี้ แต่เขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณเป็นคนที่สามารถที่จะ ดูแลพัฒนาตัวเองได้เป็นอย่างดีอะนะคะ แล้วมันทำให้เขาเกิดความรู้สึกแบบยิ่งรักคุณ ยิ่งรู้สึกเสียดายคุณนะคะ อยากได้คุณเป็นคู่ชีวิต อยากได้คุณกลับมาครอบครอง นี่ก็คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะ ที่เขาอยากบอกมากที่สุดก็คือเขายังรักคุณนั่นแหละนะคะ อยากกลับมาเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็คือพลังงานประมาณนี้น้อมรับคำทำนายกันไปค่ะ